ทุกคนมาดูนี่
มาดูดิ
นี่ทุกคนมาดูนี่ปะ
คนดังคนดัง
ใครวะเฮ้ยทุกคน
แล้วต้องมี
ต้องมาแล้วจังหวะนี้
พี่บอยไอ้ผมทำอันนี้หลุดอ่ะ
อุ้ย อุ้ยเฮียอุ้ยอุ้ยเฮียอยู่ข้าง
ไม่รู้เรื่องนะผมก็บางทีนะ
เออ
ค่อยไปตัดเอาไปไหนอีกพี่มานี่ก่อนนี่ทุกคนดูคันนี้นะครับดูให้ดีนะครับนี่คันนี้นะก็แบบว่าเป็นคันที่แบบว่าสวยมากจริงๆนะ
รถใครรถใครเขาคือใคร
เขาคือ ผมไม่มีแบบ
500,000 sub มันเรียกไง
ก็เรียกพี่มาลีครับ
โอ้โหไม่เชื่อหรอครับ เรียกไอ้เหี้ยซะ
ก่อนดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ
โอเคครับอยู่ผม YoZer KTY YTK ครับวันนี้นะครับทุกคนนะแบบว่าผมอยู่ที่ GB Rap นะครับทุกคนนะที่รัชดาฮะแบบว่าวันนี้ก็แบบว่ามีคนดังมาอีกแล้วนะฮะแบบว่ามาทำรถที่ร้านพี่บอยสติ๊กเกอร์นะฮะสุดยอดมากเลยทีเดียวครับ
สาขาไหนสาขาไหน
สาขารัชดา 31แล้วครับผมมาได้เลยครับนี่ทุกคนดูคันนี้นะครับดูให้ดีนะครับนี่คันนี้นะก็แบบว่าเป็นคันที่แบบว่าสวยมากจริงๆนะ
รถใครรถใครเขาคือใคร
เขาคือ
ยังไม่บอก
บอกได้ครับบอกเลยว่าเป็นพี่คิงโซเยอร์นะฮะนี่
ไอ้โจ้
คันนี้เลยนะฮะ
โอ้มาจากพัทยาเลยนะเขามาทำอะไรที่นี่
ว้าว เขาพาเพื่อนคนนึงนะฮะมาทำรถนะบอกแค่นี้ก่อนเกริ่นไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเจอพี่เขานะ
รถ ไหนดูคันนี้ก่อนคันแดงสีเลือดหมู
ใช่ครับนี่มาต่อคันแดงนะฮะนี่เห็นลายไหมครับนี่
แรงแดงนี้ นะ
ลายคุ้นๆไหมครับ
ครับ
สุดยอดมากคันนี้แบบว่าก็เป็นคันที่แบบว่าคุ้นตาเด็กมากครับคุณแบบว่าเจอเนี่ยเจอแค่แถบเนี้ยก็รู้แล้วว่าเป็นรถใครนะฮะ
ไปดูของแต่งเขาหน่อยมีอะไรบ้าง
นี่มาดูของแต่งข้างหลังนะฮะนี่เป็นครีบฉลามครับแล้วก็ข้างหลังเป็นปีกแมงสาบนะครับปีกแมงสาบครับ
ปีกแมงสาบ
ปีกแมงสาบข้างหลังนี่ ปีกแมงสาบ
ฮะ
แล้วก็นี่สปอยเลอร์นะนี่
ตุดเป็ด
ตูดเป็ด
เป็นคาร์บอนเคปล่า
คาร์บอนเคปล่านะก็สวยมากนะ แบบว่าวิบวับมาก
สุดจัดปรับ
สุดจัดจริงๆฮะ
เขาคือใครวะเสียงใครวะ
ทุกคนมาดูนี่
มาดูดิ
นี่ทุกคนมาดูนี่ปะ
คนดังคนดัง
ใครวะเฮ้ยทุกคน
แล้วต้องมี
ต้องมาแล้วจังหวะ
ไอ้ผมทำอันนี้หลุดอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เพื่อน
มันปิดไปได้
นี่ลองนะฮะลองนะฮะในอนาคตเขาจะออกคันนี้นะฮะคันนี้เป็นของพี่บอยนะแต่ว่าพี่แบบว่านั่งรถคันนี้แล้วแบบว่าเป็นยังไงบ้างครับแบบว่าอยากมีเป็นของตัวเองไหมครับแบบเนี่ย
มึงจะ
Lamborghini คันนี้
เขามีอยู่แล้วฟังเขาก่อนฟังเขา
อุ้ย
เก่าไปครับไม่เก่าไป คันตูดอ่ะไม่ค่อยโอเคครับ
คันตูดอะ
อ๋อมันเก่าใช่ไหมเพื่อนโอ้โหถ้าเป็นเพื่อนเป็นคนอย่างนี้ อุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ยอยู่ข้างรองเลย
โอเคครับนี่มาเจอคนดังของเราดีกว่านะครับนี่เป็นพี่นนท์ยูดายอีกแล้วครับวันก่อนนะครับแบบว่าผมก็ อยากจะแอคนะครับแต่ว่าแบบออกไปไหนพี่แบบออกไปไหนพี่ ก่อนนี่วันก่อนนะครับแบบว่าทรงผมแบบโคตรทุเรศมากครับผมโคตรเสียดายที่แบบว่าทรงผมของผมนะครับในคลิปนะแบบว่าโคตรทุเรศมากเลยครับมันไม่เหมือนตอนนี้ครับแบบว่าวันนี้ก็อยากจะมาแอค อยากแอคอยากแอคอยากแอควันก่อนถ่ายคลิปนึงแล้วเขาบอกว่าโอ้เฮียเกาะดังเกาะพี่ก็ดัง
เกาะปะล่ะ
เกาะจริงครับบอกเลย
ผมอยากตื่นเต้นมันรัวมากเลย
อยากใช่ครับแบบว่าถ้าแบบว่าตื่นเต้นก็จะเป็นแบบนี้นะพูดไม่รู้เรื่องนะผมก็บางทีนะค่อยไปตัดเอาไปไหนอีกพี่มานี่ก่อนนี่มานี่ก่อน เดี๋ยวผมก็ให้ไปแล้วใจเย็นๆพี่มาทำอะไรที่ร้านพี่บอยครับวันนี้มีรถอะไรมาทำหรือเปล่า
มาแวะเข้าห้องน้ำไม่ใช่
อ๋อมาแวะเข้าห้องน้ำบุญรัชดานะครับทุกคนนะ
รอบสองได้กอดพี่ยัง
ยังครับ
คราวที่แล้วก็มาอะไรนะ
คราวที่แล้วก็เนี่ยใกล้จะไปกอดแล้ว
ไปทีนึงขอกอดทีนึง
ก่อนเลยนะครับ
ไม่ได้ครับ
ขอไม่ได้อีกแล้วนะครับ
เป็นส่วนตัวครับ
โอเคครับแล้วมีคนเม้นด้วยนะครับ 7,000 sub นะครับกด7 ล้าน sub ไม่ได้นะครับมาดูต่อครับนี่มีใครบ้างครับมีพี่มารีฮะพี่มารีสวยมากนะฮะ แล้วก็มีพี่คิงโซเยอร์นะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับก็แบบว่าถามพี่มารีสวยมากดีกว่าครับว่าพี่
สวยตรงไหนครับพี่ผู้ชาย
ไม่อยากพูดเยอะนะครับในวงการอะไรทุกอย่างนะครับพี่ยืนหนึ่งตลอด
โอ้ยยืนหนึ่งอะครับทุกคนแบบว่าคิดเอากัน
เอางี้เดี๋ยวพี่ให้เองเป็นเด็กเลียไข่พี่ละกัน
นี่ผมบอกเลยนะครับว่าพี่เขานะครับเป็นคนที่ทำให้ผมทำ YouTube นะฮะ
จริงไหม
กับวลีเด็ดของเขานะฮะ
เหมือนหล่อไอ้เวสไม่เป็นไรน้องพี่เห็นน้องเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ผมเคยบอกเพื่อน
ดังมาลืมไหมนี่
ไม่
อันนี้กี่ sub นะ
7,000ครับ
อันนี้ 7,000 sub เรียกพี่มารีนะครับแสน sub เรียกไอ้ตา
เรียกเหมือนเดิมครับเรียกพี่มารีครับผม
500,000 sub เรียกไง
ก็เรียกพี่มารีครับ
โอ้โหไม่เชื่อหรอครับ เรียกไอ้เหี้ยตา
วลีเด็ดคือเลย
วลีเด็ดของเขาครับก็มีหลายอย่าง
แตกหนึ่ง
สวยมากครับพี่มาลี
แตกสอง
สวยมากมากจริงๆครับพี่มาลี
อีกสาม
โหพี่มาลีโหดชิบหายคมสไนมือ sniper อันดับหนึ่ง
อีกสี่
โอ้โหแคนน็อปยังต้องให้พี่เป็นผบ
อีกห้า
โอ้โหผมแทบจะกราบน้อมพระคุณพี่มากผมจะสอนลูก
อีกหก
โคตรโหด
อีกเจ็ด
โคตรโหดกระโดดยิง
อีกแปด
อันดับหนึ่งก็เป็นพี่มาลี
ของนาฬิกาวาเลนไทน์นะฮะก็ไปดูเขาได้นะฮะ
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 เซลเซียสแรงปืน 2อุณหภูมิความชื้น 22 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล แตก
แบบว่าพี่มาลีนะครับเป็นคนที่ทำให้ผมทำ YouTube นะฮะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรถึงมาทำ YouTube นะฮะอยู่ไปอยู่
แล้วพี่นนท์นะพี่นนท์คือใคร
พี่น
พี่นนท์ไม่ได้มีไอดอลอ่ะเดินหนีเลย
นท์นะฮะสำหรับพี่นนท์นะครับเป็นเกือบที่จะแบบของจริงมากนะครับแบบว่าสำหรับผมนะ
ของจริง ของจริง มวยจริง
เฮ้ย เกินไป
ขิงอยู่โอเครถพี่นนท์คันนี้นะก็แบบว่าสวยมากนะฮะผมอยากบอกแค่นี้นะครับว่าเป็นมัสแตงนะครับเป็นมัสแตงที่ผมแบบว่าคือแบบอยากได้บอกตรงๆนะ
ได้รถไฟฟ้า
รถในฝันนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็แบบว่าเอ้ยยังไม่ได้แอคกับพี่นนท์เลยแบบว่า
ขอกอดทันที
เปลี่ยน part หน้า
ขอกอดทันทีคิงเอาคิงก่อนคิงพี่คิงก่อนพี่คิงไม่คุยเลยเนาะ
โอเคนี่มีอย่างหนึ่ง
ได้กอดยังเนี่ย
ยังไม่ได้กอดพี่นนท์เลยวันนี้ต้องได้กอดแล้วครับบอกเลยนะ
เอาเลยกอดทันทีกอดปิดคลิปกอดได้ปิดคลิป
สำหรับ FC ทุกคนนะที่แบบว่าอยากดูผมนะก็แบบว่าถ้าใครแบบไม่อยากดูผมก็ไม่เป็นไรครับผมอยากให้ดูนะ
ไม่ได้กอดทันทีอ่ะเอาเร็วๆ
ผมไม่ว่างดูดิ ดูดิทุกคนมา
ไม่
ผมส่องเลยนี่
คือ พี่นนท์
มาตรงนี้เลยครับทุกคนนี่
อีกกี่เดือนนะ
ผมช่วยดูเลยฮะ
อีกกี่เดือนนะเดือนเจอกัน
อีกกี่เดือนคืออะไร
อะไร อะไรจริงเลยพี่นนท์ขอก่อนแล้วหน่อยนะวันนี้ก็แบบว่าครั้งที่สองเลยนะก็แบบว่าขอเอ็กหน่อยละกัน
คราวที่แล้วไม่ได้กอด
อะไรเนี่ย นี่เป็นไงแค่นี้เหรอพี่แค่นี้พอ แค่นี้นะก็แบบว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับแบบว่าอยากติดตามผมก็ฝากกดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปครับ
รวยไงรวยก็ต้องเก็บเยอะหน่อย
ต้อง ถูก บอก
จริงเราตังมาให้ด้วยหน่อยดิ
ไม่ ใครจ่ายใครจ่าย
ผมเอง
โอ้ นี่เจอสายเจอนนท์ยูดายถึงกับอึ้งฮะ
เพราะว่าระยะทางมันไกลเพราะว่าแบบมันไม่ค่อยมีใครไปโนนหนึ่งมันไปกัน
เฮ้ยกินอะไรวะ กินอะไรวะ
ไม่มีอะไม่มีอย่า
น้องมาลีเนี่ย
ไม่บอกกูแต่แรก
ไม่บอกว่าสีส้มนี่เหรอ
ไม่ผมจะเอามาเลย
ตายแล้วตกลงจะมาทำไมเนี่ยเรา เอามาลีลงช่องว่าถ้าซื้อรถอะ
อาจจะลงคลิป2คลิปพอครับเดี๋ยวเด็กมันแบบ
กูถามว่าลงไหม
ไม่มึงจะกินทำไมวะกูรำคาญแล้วว่ะกูพูดจริงๆนะ
เพื่อนตอบไม่ตรงประเด็นน่ะถามว่าเพื่อนจะลงคลิปหรือเปล่าครับ
ก็กูจะลงมึงจะเอาอะไร